คุยด้วยหน่อย คุยด้วยหน่อยนะ ยังไม่ได้คุยเรื่องนั่นเลย ยังไม่ได้คุยเรื่องหมอลำเลย ว่าเอามาจากไหนอะไรยังไงเลย <chuckles> อยากคุยเรื่องหมอลำด้วยอยู่ ลบก็ได้ ลบก็ได้ค่ะ ยอมแล้ว ยอมแล้วจ้ะอีแม่เอ้ย อย่าดุข่อยหลาย อย่าฮ้ายข่อยหลาย อะไร <chuckles> เธอเนี่ยโอ้โห อย่าฮ้ายข่อยหลาย ข่อยบ่มีหมู่ ข่อยไปบ่เป็นเด้อ <chuckles> จ้า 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 รัก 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 <chuckles> รักเด้อ รักดอกจึงหยอกเล่น ขอ สอนแหน่ บ่สอนเฮ็ดจั่งใดมันสิผ่านล่ะ ถ้าบ่สอนมันจะผ่านหรือ ลบแล้ว ดำเนินการลบ โอเค ลบแล้วเรียบร้อย ลบออกแล้ว 7 ชั่วโมง 1 คืน ลบออกไปแล้ว ขอบคุณนะ ลบไปเลย ลบไปแล้ว บ่มีแล้ว <chuckles> เราเป็นห่วงเธอนะ โอเค เราก็เป็นห่วงเธอ เราก็เชื่อฟังอยู่ แต่เรายังเห็นเขาบอกว่าเก็บไว้ก็ได้ คนนั้นก็บอกอย่างนั้น คนนี้ก็บอกอย่างนี้ เราก็เก็บไว้นะ รอถามเพื่อนหลายๆคน เธอ เธอจะเอาช่องผ่านหรือจะเอาคลิปผิดไว้ให้พี่ชายเราสอนตลอด เธอจะเอาช่องให้ เธอจะเอาช่องผ่านหรือจะเอาคลิปผิดไว้พี่ชายเราสอนตลอดจ้ะยายแดงจ้ะจ้ะจ้ะ โอเคค่ะ โอเค โอเคเนาะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้เราได้เพื่อนเท่าไหร่แล้วเนี่ย วันนี้ได้เพื่อนมา 785แล้ว วันนี้เนาะ ได้เพื่อนช่องใหม่มา 785แล้วเพื่อน ไลฟ์สดปัง ไลฟ์สดทีละ3 ชั่วโมงเนาะ ยายแดง ช่องใหม่ยายแดง สาวสุโขทัย เราไว้เธอต้องไปลบเสียง จ้า เก็บไว้เธอต้องไปลบเสียงจ้านั่นแหละ ที่ศศิภาพูดตะกี้คือว่าศศิภาจะพาเข้าไปลบเสียงนั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรลบไปเลย ลบทิ้งไปแล้วละ <coughs> นั่นแหละ ศศิภาก็จะพาเข้าไปลบเสียง เพราะว่าเราไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้ร้องอะไรน่าจะเป็นเสียง โฆษณาในทีวีนี่แหละ จะเป็นเสียงโฆษณาในทีวีนี่แหละเพราะว่า นั่นแหละศศิภาก็จะพาเรา เข้าไปละลบเสียงนั่นแหละเราก็เลยรอเขาอยู่คือว่า ต่างคนต่างว่างไม่ตรงกันเนี่ย เขาจะพาเราเข้าไป <coughs> แล้วก็ไปลบเสียงปิดเสียงแต่ไม่เป็นไรตัดออกไปเลย <coughs> ลบออกไปเลยเนาะ เก็บไว้เดี๋ยวก็มีปัญหาอีกนานวันไปเดี๋ยวเราก็ลืมว่ามีคลิปแบบนี้เนาะ
อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนจะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเป็นพื้นที่ที่ดินเหมือนกันค่ะ
<coughs> ลบออกไปเลยจบ
กรณีวิวาทที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ชายคนหนึ่งปั่นรถจักรยานสีชมพูแล้วก็เข้าไปในพื้นที่นาซึ่งไม่ใช่ของตัวเองนะคะ
หมดเรื่องไป ต่อไปก็ไม่มีแล้ว
แต่เจ้าของนาตัวจริงก็บอกว่าเฮ้ยทำอะไรอ่ะปรากฏว่าผู้ชายคนนี้บอกว่า